สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทั้งในไทยและต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับภพกับผมชวนกินนะครับผม วันนี้ก็มีเมนูนี้ครับ ก้อยขมต้มแซ่บนะครับผม มากินด้วยกันเลยนะครับผม นี่ต้มแซ่บ ฮ้านขาประจำนะครับ ที่เคยซื้อนะครับ นี่ก็ก้อยขมนะครับ ซื้อวันนี้ซื้อครับ ไม่ได้ทำเองครับ ก็ป้าเขานะครับผม ก่อนอื่นก็แก้คาวก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บึกใหญ่ๆซะหน่อยครับผม นะฮะ นี่ครับผม กับต้มเนื้อนะครับ นะฮะ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับท่านที่บ่กินดิบด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับ ขอบคุณครับ ใส่ก่อนเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ผักแอมก็มีหลายอย่างอยู่ครับ นี่ยอดบะฮอยครับ ขมๆ อำลำนะครับผม กระเทียมครับ ป้าเห็นไปนี่ฟังจัดทั้งนั้นเลยครับ ก้อยขมแต้ครับ ผักแพวครับ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับฮ้อนๆนะครับผม ครับ แซ่บคือเก่าครับผม สุดยอดครับ <coughs> ของโปรดนี่เมนูโปรดนี่ยังไงก็ล้ำครับผม กำใหญ่ๆครับ นี่ครับผม เมนูแซ่บทุกรอบครับ ผักนี่ก็ แม่ก้าแถมมาพ่องซื้อมาพ่องนะครับกินบ่เคยหมดแล้วครับก็เก็บไว้ซ้ำคลิปใหม่ๆตลอดนะครับผม แช่เย็นไว้ดีๆก็บ่เสียนะครับ ผักสดๆนะครับผม อันนี้เหลือไว้ก็คงไม่มีใครกินนะครับเพราะว่า ขมอำลำเลยครับผม พริกลูกโดดนี่ใส่ทั้งครัวเลยครับ ขมเป็นยาครับผม ฮ้อนครับฮ้อนแต่ครับวันนี้ ก็บรรยากาศก็ครึ้มหลายวันแล้วครับแต่ก็ว่าบ่ตกสักทีนะครับฝน อยากกินต้มอึ่งก็เขาบ้องครับก็บ่ได้กินเลยนะครับผม นี่ขอข้าวเหนียววิสกรรมครับ จำลงไปนะครับกำใหญ่ๆนะครับผม ยศติ่งๆเลยครับ ใส่ครับผม กระเทียมครับกระเทียมลูกน้อยนี่สามล้ำนะครับผม ของแซ่บนะครับ กินอย่างใดก็ลำนะครับผม ของโปรด ของมัก แต่ขอให้เป็นของใหม่นะครับ ถ้าเป็นของค้างนี่กินอย่างใดก็ลำครับผม อ่ะ ก็อยู่แล้วครับคลิปนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวไปซ้ำอีกรอบนะครับผม บ่ได้ทิ้งนะครับ แต่ผมก็จะเก็บไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับผม ทั้งในเพจ Facebook แฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ และก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่คอยสนับสนุนทุกเส้นทางการเดินทางนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับ เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะครับผม และก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาติเตือนกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ ไปแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ